ครูชายตกหลุมรักนักเรียนหญิงของเขา หลังจากที่ทั้งสองคนลักลอบลิ้มลองผลไม้ต้องห้าม นักเรียนหญิงกลับตั้งท้องโดยไม่คาดคิด ครูชายสัญญาว่าตนจะรับผิดชอบ แต่ไม่คาดคิดว่าไม่นานหลังจากนั้น เขาถูกเรียกกลับไปทำงานที่กรุงปักกิ่ง หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวสารอีก ทิ้งให้นักเรียนหญิงต้องคลอดลูกคนเดียว เธอต้องเลี้ยงดูลูกสาวด้วยการทำงานหนัก และครูชายก็ไม่ได้พูดโกหก เขาเป็นบุคลากรด้านเทคโนโลยีสูงในอาคาร ก่อนหน้านี้เขาถูกจัดให้ไปสอนในชนบทเพื่อฝึกฝน แต่เพราะภารกิจฉุกเฉินเขาถูกเรียกกลับมาอย่างกระทันหัน แต่ไม่คิดว่าการจากไปครั้งนี้จะนานถึงแปดปี ตอนนี้เขาสำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นสมาชิกของสถาบันวิจัยแห่งชาติ ความปรารถนาเดียวในตอนนี้ คือการกลับไป เพื่อชดเชยเวลาหลายปีที่หายไปกับภรรยาและลูก แต่เขาก็ไม่รู้ หลังจากที่เขาออกไป ภรรยาของเขาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากกับลูกสาว แม่ลูกที่เป็นเหมือนคนไร้ญาติถูกคนในหมู่บ้านเยาะเย้ยและรังแก ทุกวันต้องใช้ชีวิตด้วยการเก็บของเก่า การได้กินเนื้อสักชิ้นก็ถือว่าโชคดีแล้ว และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้ชายแม้จะเซ็นสัญญาลับไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ แต่ทุกเดือนจะส่งเงินจำนวนมากกลับบ้าน ทำไมชีวิตของภรรยาและลูกสาวถึงยังลำบากเช่นนี้ ที่แท้ เงินที่เขาส่งกลับมาโดนหัวหน้าหมู่บ้านกับภรรยาฉกฉวยไป ไม่เพียงแค่นั้น พวกเขายังบังคับให้ภรรยาทำการแต่งงานกับเศรษฐีรุ่นใหม่จากหมู่บ้านข้างเคียง ต้องการขายลูกสาวให้พ่อค้าเด็ก โชคดีที่ในช่วงเวลาสำคัญผู้ชายมาทัน เธอ พวกคุณ เจี้ยน เจี้ยนกัว เจี้ยนกัว ไฮถัง ขอโทษ เจี้ยนกัว นี่คือเธอจริงๆเหรอ ฉันไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหม ไฮถัง เธอไม่ได้ฝัน คือฉัน ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอได้ทุกข์ทรมาน ฉันกลับมาแล้ว เธอตีได้เลย แปดปีที่ผ่านมานี้ คือฉันที่ทำให้เธอเสียใจ เธอไปไหนมา ฉันผิด ฉันรู้ว่าเธอทุกข์ทรมาน ฉันกลับมาแล้ว ไฮถัง ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ไฮถัง ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว อย่าร้องไห้เลย เจี้ยนกัว ฉันรอคุณมานาน หลังจากนี้ฉันจะไม่ทิ้งคุณและเด็กอีกแล้ว พันพัน เร็ว คุณไม่อยากเจอพ่อเหรอ เขาคือพ่อของคุณ พันพัน ฉันคือพ่อ พ่อกลับมาแล้ว เจี้ยนกัว เด็กกลัวคนแปลกหน้า อย่าทุกข์ใจเลย ฉันเข้าใจ เธอไม่เคยเจอ พันพัน ไฮถัง ในช่วงแปดปีที่ผ่านมา ฉันส่งเงินให้ที่บ้านมาตลอด ทำไม คุณและเด็กยังใส่เสื้อผ้าขาดแบบนี้ ชีวิตยังลำบากแบบนี้ เงิน เงินอะไร ฉันไม่เคยได้รับเงินเลย หลี่ฟู่กุ้ย จดหมายทั้งหมดในหมู่บ้าน ต้องผ่านบ้านคุณหรือเปล่า ทำไมไหถัง ไม่เคยรับเงินจากฉันเลย เธอไม่มารับเอง ก็โทษฉันไม่ได้ หวังเจี้ยนกัว เรื่องเงินค่อยคุยกันทีหลัง ฟังให้ดีนะ หลิวเสี่ยว สนใจภรรยาคุณ รู้ตัวดี ส่งภรรยาของคุณมา ด่วนส่งมา ไม่อย่างนั้น บ้านแตกสาแหรกขาด เขาก็คือใครกันแน่ ยังกล้ามายุ่งเกี่ยวกับไหถังของเราอีกเหรอ ในที่แจ้ง นาย นายกล้าดูหมิ่นหลิวเซ่าหรือ ใครให้ความกล้าของนายมา กล้าดูหมิ่นข้านี่ที่นี่ หลิวเซ่า ท่านมาถึงแล้ว นายคือคนที่ไหถังใช่ไหม สามีที่หายไปแปดปี วันนี้ได้พบ ก็เป็นคนโง่จริงๆ สุไหถัง คนโง่คนนี้ นั่นคือแม้แต่ นิ้วเท้าของหลิวเซ่ายัง ยังเปรียบไม่ได้ นั่นคือ นายสามารถแต่งงานกับหลิวเซ่าได้ บรรพบุรุษของนายคงดีใจมาก อย่ามองข้าม นั่นคือพวกนายที่มักจะรังแกไหถัง และลูกสาวของฉันใช่ไหม ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันจะทำให้พวกนายต้องชดใช้ราคา หวังเจี้ยนกัว ขยายตาของนายให้กว้าง มองให้ชัดเจน นี่คือหลิวเซ่า ลูกชายของมหาเศรษฐีท้องถิ่น มูลค่าหลายล้าน แหล่งสนับสนุนด้านหลัง ยิ่งเป็นกลุ่มฉางหลาน นายรู้จักกลุ่มฉางหลานไหม มันเป็นสิ่งที่สำคัญขนาดไหน ฟังให้ดีนะ กลุ่มฉางหลาน คืออันดับหนึ่งในสี่ทะเล ถ้ากระทืบเท้า ทั้งสี่ทะเลจะสะเทือน ทุกคนก็สามารถสั่นได้ ก็มีแค่คุณคนเดียว คุณมีอะไร ที่จะไปเปรียบเทียบกับหลิวเซานั้น กลุ่มฉางหลานใช่ไหม ภายในสิบนาที มาถึงที่นี่ ใช่ อาจารย์เรียกอย่างเร่งด่วน รีบเตรียมเครื่อง คุณกลให้คนมาทำร้ายฉัน คุณคิดว่ามันตลกไหม ขำเถอะ หัวเราะให้หนัก เดี๋ยว คุณจะหัวเราะไม่ออกแล้ว พอแล้ว ข้าคงไม่มีเวลามากขนาดนั้น มาพูดคุยไร้สาระที่นี่ คุณก็แค่ต้องการเงินใช่ไหม ที่นี่ฉันมีบัตรใบหนึ่ง ข้างในมีสามแสน ถือไว้ พาเพื่อนตัวน้อยของคุณไปด้วย หายไปจากหน้าฉันทันที ภรรยาของคุณ ฉันซื้อแล้ว หลิวซอ คุณนี่ใช้เงินอย่างใจป่ามาก เจี้ยนกัว ฉันเดาว่าตลอดชีวิตของคุณ คงไม่เคยเห็นเงินมากขนาดนี้ใช่ไหม รีบจับไว้ ความร่ำรวยที่มหาศาลนี้ ก็แค่นั้น ยังไงก็ตาม เธอเป็นของมือสอง สามแสน มันสูงถึงฟ้าแล้ว ทำไม รู้สึกว่าน้อยเหรอ พูดง่าย พูดง่ายๆ ข้ากำลังโกรธมากตอนนี้ ที่นู่นมีเพิงอยู่ แค่คุณเชื่อฟัง นอนอยู่ที่ประตูเฝ้าประตู รอให้ฉันเสร็จแล้ว อย่างน้อยสองแสน เป็นค่าผ่าประตูของคุณ คุณทำแบบนี้จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ คุณรู้ไหม คุณกล้า หลิวเสี่ยว หลิวกงจือ หลิวกงจือ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เลือดไหล ทุกคนออกไปให้หมด แอม พ่อ ฉันโดนคนทำร้าย คุณรีบมาเคลื่อนย้าย เร็วๆหน่อย คุณนี่มันโง่จริงๆ แม้แต่หลิวเสี่ยวยังกล้าทำร้าย ดูฉันไม่ทำให้คุณตาย หลี่ฟู่กุย นายอำเภอคุณจะทำอะไรคุณมาได้อย่างไรสอหวังเป็นครูระดับพิเศษอุทิศตนเพื่อกลับมาสอนหนังสือไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาดไม่ให้ใครในพวกคุณกลั่นแกล้งเขาสวังคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฉันไม่เป็นอะไรหวังเจี้ยนกัวเขาคือที่พึ่งของคุณใช่ไหมผู้ชายที่หายไปแปดปีผู้ชายที่ไม่สามารถกลับมาได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกครูระดับพิเศษอะไรยังทำตัวใหญ่โตต่อหน้าหลิวเสี่ยวฉันชี้นี่มันเหมือนขันโตกทองคำเลยใช่เลยนายอำเภอฉันขอเตือนคุณคุณรู้ไหมพ่อของหลิวเสี่ยวเป็นคนที่คุณไม่สามารถยุ่งเกี่ยวได้ฉันขอแนะนำให้คุณเลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นเพื่อไม่ให้ตัวเองมีปัญหาพ่อของเขาก็เป็นแบบนั้นแม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถส พี อาร์ โอ เอฟ หวังไม่อย่างนั้นคุณกลับไปก่อนเถอะที่นี่ให้ฉันจัดการเอง ทำร้ายลูกฉันแล้วคิดว่าจะหนีไปได้ได้รับอนุญาตจากฉันหรือยัง หลิวมหาเศรษฐีเขาคือบุตรของคุณใครทำร้ายลูกฉันออกมาที่นี่เดี๋ยวนี้หลิวมหาเศรษฐีนี่แหละทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิดฉันเป็นคนทำคุณกล้าจริงๆลูกคุณเป็นคนที่ข่มเหงคนอื่นไม่มีความชั่วใดที่เขาไม่ทำสำหรับคนแบบเขาฉันกลัวอะไรแม้แต่พ่อของฉันก็ไม่สามารถควบคุมฉันได้คุณคิดว่าตัวเองเป็นใครฉันคือใครกันพ่อคุณไม่สามารถควบคุมได้ฉันจะดูแลเขาเองดีๆคุณก็ไม่ควรประมาทมองดูตัวเองบ้างคุณถือว่าตัวเองเป็นอะไรคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะดูแลลูกฉันคุณทั้งสองนี่จริงๆผู้ใหญ่ไม่ดีลูกน้องก็ไม่ดีฉันจะสั่งสอนเขานั่นคือเกียรติของเขาคุณก็แค่คนสอนหนังสือคุณกล้าด่าฉันเหรอคนมาทำให้เขาเจ็บมือเจ็บขาฉันจะทำให้เขาไม่มีวันลุกขึ้นได้ลุกขึ้นไม่ได้ตลอดชีวิตฉันจะให้เขาเห็นหรือกระดูกของเขาจะแข็งแรง หลิวเสี่ยวฟู่ศาสตราจารย์หวังแต่ผู้บังคับบัญชาครูที่ถูกส่งมาที่นี่คุณห้ามทำเรื่องไม่เข้าท่า ทำไมคุณกำลังขู่ฉันอยู่เหรอฉันบอกคุณแล้วฉันหลิวเหมยกังที่นี่ฉันคือหัวหน้า ฉันสังกัดบริษัทน้ำมันจักรพรรดิแห่งสีทะเลใต้คลื่นทะเลถ้าคุณกล้าพูดไร้สาระอีกฉันจะทำเรื่องนี้แจ้งไปยังบริษัทฉางหลานฉันจะทำให้คุณไม่สามารถขอชีวิตขอความตายไม่ได้คุณพึ่งพาบริษัทฉางหลานทำไมกลัวแล้วใช่ไหมหวังเจี้ยนกัวตอนนี้คุณคงรู้แล้วความสามารถของหลิวเสี่ยวฟู่ใช่ไหมคุณครูที่น่าสมเพชคุณรีบคุกเข่าหัวโขกพื้นและขอโทษช้าไปแล้วตั้งแต่ที่เขาทำร้ายลูกฉันตั้งแต่วินาทีนั้นทั่วทั้งสี่ทะเลจะไม่มีที่ให้เขาหลบซ่อนอีกต่อไปพ่อรีบลงมือเถอะทำให้เขาตายให้ฉันแก้แค้นให้ฉัน พวกคุณมองว่าบริษัทฉางหลานเป็นทุนที่ทำให้คุณหญิงยโสแต่ไม่รู้ว่าทั้งบริษัทฉางหลานในสายตาของฉันไร้ค่าดั่งมดอีกสามนาทีครอบครัวลิ้วทั้งหลายนั้นจะไม่เหลืออยู่ต่อไปลิ้วมหาเศรษฐีเธอได้ยินไหมเขากล้าทำกล้าหาเหลือเกินถึงกล้าท้าทายอย่างเปิดเผยกลุ่มฉางหลานเธอรู้ไหมว่ามันเป็นความผิดที่ใหญ่หลวงแค่ไหนหวังเจี้ยนกัวเธอทำให้ฉันโกรธตัดมือและเท้ายังพอชดใช้แต่เธอได้ดูถูกกลุ่มฉางหลานฉันจะกินเนื้อของเธอดื่มเลือดของเธอกัดกระดูกของเธอจึงจะรักษาเกียรติของกลุ่มฉางหลานคนไหนช่วยทำให้เขาเป็นอัมพาตขว้างไปที่เขาหลังเพื่อให้หมาป่ากินไม่อย่าทำร้ายเจี้ยนกัวไม่เป็นไรเธอยืนอยู่ข้างฉันวันนี้ฉันจะตีคู่รักให้แตกฉันจะให้พวกเธอรู้ใครคือราชาที่นี่ ยังทำตัวแบบนี้อีกดูฉันทำให้มือของเธอหักวันนี้แม้แต่เทพเจ้าก็มาช่วยเธอไม่ได้ ลิ้วเฮกังฉันจะเอาชีวิตของเธอคนที่ฉันเรียกมาถึงแล้วตอนนี้เธอลองลงมือดูได้ เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ไหมชัดเจนท่านจางท่านอย่าโกรธเลยเป็นความผิดของแกนั่นแหละเขาไม่รู้จักมองคุณคือใครอีกล่ะคุณมีสิทธิ์มาพูดกับฉันเหรอท่านจางขอโทษครับเป็นความผิดของเด็กๆทำงานไม่ราบรื่นเลยทำให้ท่านและกลุ่มจางหลานเสื่อมเสียชื่อเสียงขอท่านให้โอกาสผมอีกครั้งผมจะจัดการเรื่องนี้ให้ได้ให้เรียบร้อยพอแล้วคนมาแล้วเอาพ่อลูกสองคนนี้เอาไปโยนทิ้งฉันต้องการให้พวกเขาหายไปอย่างสิ้นเชิงหายไปในสี่ทิศท่านจางขอท่านเมตตาปล่อยผมไปเถอะท่านจางผมยินดีทำงานหนักให้คุณขอให้คุณไว้ชีวิตผมเถอะลงมือเลยเดี๋ยวก่อนเจี้ยนกัวคุณอย่าไปยุ่งเราไม่สามารถไปยุ่งกับพวกเขาได้ไม่มีอะไรคุณสบายใจได้ทะเลจางครูของคุณไม่เคยสอนคุณเหรอไม่สามารถใช้ความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรงได้เหรอใช่ใช่แกนี่แกจริงๆแกกินหัวใจเสือมีเหรอกล้าสั่งสอนท่านจางได้ยังไงหวังเจี้ยนกัวคุณทำให้ท่านจางโกรธถึงคุณมีสิบชีวิตก็ยังไม่พอให้ท่านจางชดใช้วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตของคุณโดยอำนาจของท่านจางเฉิงคุณพูดอะไรคุณจะจัดการกับใครท่านจางเขาไม่เคารพท่านฉันจะช่วยคุณ มองให้ชัดเจนนี่คืออาจารย์ของฉันชีวิตนี้ของฉันคนที่ฉันเคารพที่สุดอะไร นักเรียนจางไห่ขอโค้งงามต่ออาจารย์คุณนายอาจารย์นักเรียนทำผิดขอให้คุณครูลงโทษจางไห่เรื่องนี้ไม่โทษคุณลุกขึ้นเถอะขอบคุณอาจารย์ พวกเราไม่รู้เขาคืออาจารย์ของท่านมิฉะนั้นให้เรามีความกล้าสิบส่วนเราก็ไม่กล้าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าท่านมีเมตตามากก็ให้ถือว่าเราเป็นลมปล่อยเราเถอะใช่ใช่ใช่ คนที่ควรขอโทษคือพวกคุณไม่ใช่ฉันเจี้ยนกัว คุณช่วยฉันขอร้องท่านจางขออ้อนวอนเถอะดูจากที่เราเป็นหลายปีมาแล้วในฐานะเพื่อนบ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันใช่เจี้ยนกัวเงินที่ถูกหักไปก่อนหน้านี้เราจะคืนทุกบาททุกสตางค์ไม่ถูกฉันจะคืนเป็นสองเท่าฉันจะคืนให้ไหถังเป็นสองเท่าฉันขอร้องคุณแล้ว ทั้งหมดเพราะลูกที่ดื้อรั้นของคุณทำให้คุณตาบอด ทำให้ไม่พอใจคนสำคัญขนาดนี้พ่อฉันผิด ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันฉันไม่ใช่คน คุณครูคนเหล่านี้ควรจัดการอย่างไรขอให้ท่านตัดสินในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าหมู่บ้านใช้อำนาจข่มเหงคนอ่อนแอเอาเปรียบประชาชนแล้วคุณล่ะในฐานะภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านใช้อำนาจของผู้อื่นฉันรู้สึกกับพวกคุณจริงๆผิดหวังมากแล้วคุณล่ะในฐานะมหาเศรษฐีท้องถิ่นก็ทำตามที่ต้องการได้ถ้าวันนี้เป็นคนอื่นจะไม่ได้ทำให้ครอบครัวแตกแยกหรือบ้านแตกสาแหรกขาด ทะเลกว้างคุณครูรวบรวมสิ่งที่พวกเขาหลักฐานความผิดในอดีตหรือมอบให้กฎหมายเป็นผู้ตัดสินเถอะใช่ ลงมือ อย่า คุณครู ขอตัวก่อนนะ ดี ให้ตังเรากลับบ้าน กลับบ้าน ปันปัน มา อย่า ฉันไม่รู้จักคุณ ปันปันไม่กลัว เขาคือพ่อ พ่อกลับมาแล้ว ต่อไปจะไม่มี มีคนกลั่นแกล้งคุณ ให้ตัง ไม่เป็นไร เป็นความผิดของฉันในฐานะพ่อ ไม่เหมาะสม ไป เรากลับบ้าน กลับบ้าน สร้างประเทศ คุณรีบกลับมาทั้งทางเลย คงเหนื่อยมากใช่ไหม เธอไปพักขาเสียก่อน ฉันจะไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เธอกิน พันพัน เธอแบกตะกร้าทำไม ทำไมเธอไม่เล่นเองล่ะ พันพันไม่เล่น วันนี้ยังไม่ได้อยู่กับแม่ เก็บของเก่า พันพัน เธอไปกับแม่หรือเปล่า ไปเก็บของเก่าบ่อยไหม แม่ไม่ให้ฉันไป เพราะมีเพื่อนที่ด่าพันพัน เป็นเด็กขอทานที่เก็บของเก่า แต่แม่ปวดหลัง พันพันอยากช่วยแม่ แบ่งเบาความลำบากนิดหน่อย พันพัน ไม่เก็บแล้ว เราจะไม่เก็บอีกแล้ว ต้องเก็บขยะ ถ้าไม่เก็บพันพันกับแม่ ก็จะไม่มีข้าวกิน พ่อกลับมาแล้ว ต่อไปจะไม่เป็นอีกแล้ว ให้เธอไปกับแม่ หิวท้องแล้ว เชี่ยนกัว วันนี้ที่บ้าน ไม่ได้เตรียมอาหารอะไร เธอกินไปก่อนสองคำ เติมท้องนิดหน่อย ไม่มีอะไร มา พันพัน เธอกิน เชี่ยนกัว เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ถูกปากหรือเปล่า รอสักครู่ ฉันจะไปหานาลี่เพื่อยืมไก่ ไม้ดอกห้าสี ไม่เอา ผ่านไปแปดปีแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กิน เส้นบะหมี่นี้ของเธอ หอม ในช่วงแปดปีที่ผ่านมา เธอกับลูกต้องทนทุกข์ การสร้างชาติ ฉันไม่ทุกข์ ตราบใดที่ครอบครัวเราทั้งหมด สามารถรวมตัวกันได้ ชีวิตในอนาคตจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ กินบะหมี่ ใช่แล้ว ญาติที่บ้าน เป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนสบายดี ก็คือเมื่อสองปีก่อน ลูกพี่ลูกน้องของลุงเลิกกับสามี แต่ได้ยินมาว่า ครั้งนี้เธอได้คนที่กลับจากต่างประเทศ การศึกษาสูงมาก ฉันคาดว่าในอนาคตจะต้องมีความสุขแน่นอน ดี นั่นก็ดี เข้ามา ประธานกรรมการ นี่คือรอบนี้ สมัครงานที่กลุ่มฟีนิกซ์และผ่านการสัมภาษณ์เบื้องต้น รายชื่อผู้สมัคร จำนวนผู้สมัครทั้งหมดคือ สิบล้านสามแสน จำนวนที่ผ่านคือ ยี่สิบแปด วางไว้ตรงนั้น ประธานกรรมการ ที่นี่ฉันยังมีเรซูเม่หนึ่งฉบับ ต้องการให้คุณตรวจสอบด้วยตัวเอง การศึกษาต่ำเกินไป ขาดประสบการณ์ คนแบบนี้ยังต้องการ ให้ฉันตรวจสอบ ฉันต้องการให้คุณทำอะไร ต่อประธานกรรมการ ผ่านการตรวจสอบของเรา บุคคลนี้เกี่ยวข้องกับอาจารย์ของคุณ อะไร คนนี้ชื่อหูเอโก เป็นคู่หมั้นของน้องสาวอาจารย์ ที่ยังไม่ได้แต่งงาน พรุ่งนี้คือวันแต่งงานของพวกเขา วันสำคัญแล้ว น้องสาวอาจารย์จะแต่งงานพรุ่งนี้ งั้นครอบครัวอาจารย์ต้องมาอยู่ที่นั่นด้วย คุณช่วยไปทำให้หน่อยตอนนี้ เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ เป็นของขวัญสำหรับการพบกันครั้งแรกของฉันกับอาจารย์ ของขวัญแรกพบ แล้วเตรียมเครื่องบินให้เร็วที่สุด ฉันต้องกลับไป อาจารย์ไม่เคยบอกเรา ที่อยู่ของอาจารย์ กลัวจะรบกวนเรา ครั้งนี้ได้โอกาสยากมาก ฉันต้องไปพบอาจารย์ให้ได้ แสดงความกตัญญูของนักเรียนหน่อยนะ แต่พรุ่งนี้สมาคมการค้าจากเก้าประเทศ จะมาหาคุณเพื่อร่วมงาน นี่คือการประชุมศตวรรษ นัดกันมานานถึงสามปี ถ้าคุณไม่มา ฉันกลัว ทุกคนจะมีความคิดเห็นกัน บอกพวกเขา ประชุมเลื่อนออกไปอีกสองวัน ใครที่รอไม่ไหว ก็สามารถไปได้เลย กลุ่มฟีนิกซ์ของฉัน ไม่ขาดเขาเป็นหุ้นส่วน ใช่ งั้นหูเอโกจะทำยังไง ทำตามขั้นตอนเถอะ ดูจากความนับถือคุณนายเถอะ บอกเขาด้วย พรุ่งนี้เริ่มงานที่กลุ่มฟีนิกซ์ ใช่ ไฮถัง งั้นฉันไปโรงเรียนแล้วนะ เจี้ยนกัว วันนี้เป็นวันแรกที่คุณสอน ภาพลักษณ์สำคัญมาก ต้องใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้ให้ดี ปานปานล่ะ ปานปานขี้อาย ฉันจะไปก่อนนะ ต่อไปพวกคุณ สัมผัสกันบ่อยๆก็จะดี เด็กสาวคนนี้ ว่าแล้ว ฉันวางเงินไว้บนโต๊ะนะ อันนั้น กลับมาค่อยๆตัดเนื้อเพิ่มหน่อย ปานปานกำลังโต นอกจากนี้ ฉันก็จ้างคนงานด้วย กลับมานะ ทำบ้านของเราเถอะ ซ่อมแซมใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่อีกหน่อย งั้นฉันไปโรงเรียนแล้วนะ เด็กหญิงแย่ๆ เด็กหญิงแย่ๆที่สกปรกและเหม็น เด็กหญิงแย่ๆ เด็กหญิงแย่ๆที่สกปรกและเหม็น ฉันไม่ใช่เด็กหญิงแย่ๆ ฉันมีพ่อ พ่อฉันกลับมาแล้ว พวกคุณห้ามกลั่นแกล้งฉันอีก ระวังนะฉันจะแจ้งพ่อฉัน ยังกล้ามาข่มขวัญเราอีกหรือ ถ้ามีฝีมือก็เรียกพ่อคุณมาสิ ใช่เลย เรียกพ่อคุณมาที่นี่เถอะ หยุดเถอะ ปันปัน เธอสบายดีไหม พวกคุณอายุน้อย ก็เริ่มเรียนรู้การรังแกเพื่อนแล้ว ตอนนี้ ทันที ไปเรียกผู้ปกครองของพวกคุณมาให้ฉัน คุณคือใคร มีสิทธิ์อะไรที่จะมาควบคุมเรา ก็ใช่ มีสิทธิ์อะไร ก็เพราะฉันเป็นครู ครู เธอเป็นเด็กป่า เธอไม่มีพ่อ คุณไม่ต้องสนใจเธอ หยุดพูด ฉันบอกพวกคุณนะ คือพ่อของปันปัน ปันปัน มีพ่ออยู่ข้างๆ จะไม่อนุญาตเด็ดขาด ให้ใครมารังแกคุณ ปันปัน ขอโทษ ฉันจะไม่พูดอีกแล้ว ว่าเธอเป็นเด็กป่า ขอโทษ เพื่อนนักเรียน วันนี้นะ คุณครูจะทำการทดลองให้ทุกคนดู พวกคุณสามารถดูได้ ดี เป่าลูกโป่งนี้ให้เสร็จ ดูนะ ฉันจะเทน้ำให้มัน เมื่อเทน้ำ เทจนถึงครึ่งหนึ่ง นี่มีรูเล็กๆ คุณปล่อย สามารถดูได้ ปันปันพ่อของเธอน่าสนใจจริงๆการสอนน่าสนใจมาก สกปรกมากนี่ก็อยู่ได้เหมือนกันนะเชิดฉายคุณมาได้ยังไงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามานะฉันจะโชว์คุณมาแต่ไม่บอกฉันเลยบอกสักคำคุณดูสิพี่สาวไม่ได้เตรียมอะไรเลย คุณนั่งก่อนเลย เสื้อผ้าฉันราคาสามหมื่นนะถ้าสกปรกฉันต้องส่งไปซักที่ต่างประเทศคุณอย่าทำอะไรเลยฉันไม่ดื่มน้ำบ่อหรอกนะดี งั้นคุณรอสักครู่พี่เขยคุณจะเลิกงานอีกสักครู่พวกคุณไม่ได้เจอกันมาหลายปีแล้วคุยกันให้ดีๆช่างเถอะฉันพูดถึงซูไห่ถางเขาทิ้งคุณไว้คนเดียวทิ้งไว้ที่บ้านแปดปีตัวเองสนุกสนานข้างนอกตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้วกลับมาเป็นครูที่แย่เดือนนี้จะหาเงินได้สักเท่าไหร่ผู้ชายแบบนี้ไม่มีประโยชน์คุณยังมองเห็นเขาได้สมองคุณน้ำท่วมแล้วหรือไงพี่เขยคุณไม่ได้มั่วเลยนะและตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาส่งเงินกลับบ้านตลอดเขามีใจให้บ้านนี้บ้านฉันว่าแค่นี้มันคือคอกหมูนะคุณดูตัวเองสิแม้แต่เสื้อผ้าที่ดูดีซื้อเครื่องสำอางก็ไม่ไหวอายุสามสิบแล้วนะดูแล้วแกแก่กว่าคุณแม่ฉันซะอีกจริงๆแล้วคู่ที่ยากจนมีแต่เรื่องเศร้าถ้าให้ฉันพูดนะเธอก็เลิกกับเขาไปเถอะใช้โอกาสนี้ยังมีความสวยอยู่บ้างหาแฟนที่รวยมาเถอะเสน่ห์เธอพูดอะไรมั่วๆอยู่เหรอพี่เขยเธอก็ไม่ได้ไปกว่าคนไหนและเราก็มีความสุขมากฉันรู้สึกพอใจมากตามใจเธอสมควรที่จะจนไปตลอดชีวิต พรุ่งนี้ฉันจะแต่งงานที่โรงแรมหรูที่สุดในเมืองนี้โรงแรมซีลิงพวกเธอก็มาเห็นโลกกว้างกันบ้างนะชีวิตนี้นะคงมีแค่ครั้งนี้แหละจำไว้ว่าต้องแต่งตัวให้สวยนะอย่าให้ฉันขายหน้านะ เอ๋ไห่ตังเธอดูสิตอนนี้ฉันกับปันปันก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วจริงเหรอไห่ตังทำไมเธอถึงดูไม่สนใจแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอไม่มีฉันไปอุ่นอาหาร นี่มันอะไรกัน เสน่ห์กำลังจะแต่งงานการแต่งงานครั้งที่สองไม่ง่ายเลยแบบนี้ฉันกับปันปันจะขอลาเดี๋ยวนี้เลยพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะเฮเจียนกัวคงไม่ไปดีกว่าไห่ถังทำไมล่ะนี่เป็นงานแต่งของน้องสาวเธอนะเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเธอเป็นพี่สาวไม่ไปเหรอคงไม่ค่อยเหมาะนะเซียนเซียนแต่งงานฉันในฐานะพี่สาวก็ไม่มีของขวัญที่เหมาะสมเลยอีกอย่างฉันคนชนบทถ้าไปจะทำให้เธออายไม่ใช่เหรอ ฉันจะไปทำอะไรกันล่ะเธอสิไปเธอสบายใจได้เรื่องอื่นๆฝากให้ฉันจัดการ อันนี้นะเป็นลายมือของฉันเองและนะเป็นภาพเขียนที่ฉันชอบที่สุดเมื่อก่อนนะมีคนจำนวนมากอยากได้ฉันยังไม่เคยให้เลยครั้งนี้นะก็เอาพวกเขาทำเป็นของขวัญแต่งงานเถอะได้เลยความสำคัญของของขวัญและความรู้สึกมีมากแค่ใจถึงก็พอฉันเชื่อว่าเซียนเซียนจะต้องชอบแน่นอนของขวัญนี้ไม่ธรรมดานะเจียนกัวเธอเมื่อกี้พูดว่าอะไรไม่มีอะไรฉันพูดว่าเธอดูความจำของฉันสิของขวัญนี้เตรียมเรียบร้อยแล้วลืมเรื่องเสื้อผ้าไปซะแล้วมา เซียวไห่คุณครู คุณครูคนนั้นฝากเรื่องหนึ่งให้คุณ คุณอยู่ในเมืองเหรอ ให้คุณครูสาวของคุณซื้อชุดหนึ่ง ชุดที่เหมาะสำหรับเข้าร่วมงานเลี้ยง จำให้ดีนะ อย่าให้แพงเกินไป คุณครูที่ดี หลงหลง เข้ามาสิ เจ้านาย แจ้งให้ทราบต่อไป วันนี้ที่โรงแรมฉางหลง ปิดให้เร็วขึ้น แล้วให้พนักงานทุกคน ไปที่ร้านสินค้าหรู นำเสื้อผ้าที่ดีที่สุดกลับมาให้ฉัน จำไว้นะ อย่าให้ถูกต้อง ขอแค่แพง แต่ในร้านยังมีลูกค้าอยู่ ลูกค้าแต่ละโต๊ะ ตามที่จ่ายสิบเท่า ต้องเคลียร์พื้นที่ให้ไว ผ่านไปหลายปีแล้ว คุณครูยากที่จะสั่งสอนครั้งหนึ่ง ต้องทำให้สำเร็จให้สวยงาม ไปเร็ว ใช่ ตอนนี้ก็ถึงเวลานี้แล้ว ทำไมน้องคนนี้ยังไม่มา เขาหรือเปล่า หาเสื้อผ้าที่เหมาะสมไม่เจอ เชี่ยนกัว หรือไม่ก็ลืมไปเถอะ ให้คนอื่นมาจากไกล ส่งเสื้อผ้าสักชุด นี่มันไม่เหมาะเลย มีอะไรไม่เหมาะบ้าง ทุกคนคือคนในกลุ่ม อาจารย์ อาจารย์หญิง ฉันมาแล้ว